คนที่ได้วีซ่าเชงเก้น multiple 3 ปี 5 ปียาวๆ แบบนี้คลิปนี้คุณต้องฟังนะคะอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณได้วีซ่าเชงเก้น 1 มกราคม 2024 กฎของมันก็คือคุณอยู่เต็ม max เนี่ยได้ 90 วันคร่าวๆเนี่ยก็คือประมาณ 3 เดือนถูกไหม3 เดือนเนี่ยคุณรอบแรกถ้าคุณเข้าเต็ม max เลย คุณจะไปจบอยู่ที่ อาจจะก่อนอาจจะปลายเดือนมีนาคม 2024เนี่ยรอบถัดไปคุณพักกี่เดือนแล้วคุณถึงจะมาเข้ายุโรปได้อีก ให้นับไปอีก 90 วัน เข้ามาแล้ว 90 วัน พัก 90 วัน ถ้าเอาแบบคร่าวๆก็คือนู่นแหละ 1 กรกฎาคม 2024 ก็จะเป็นวันคร่าวๆที่คุณจะสามารถเข้าได้อีก ก็คือเป็นเข้า 90 พัก 90 เป็นสูตรแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณได้เต็มแบบ 5 ปี คุณก็นับวนแบบนี้ไปเรื่อยๆไอ้ที่จะวุ่นก็คือคนที่สมมติเฮ้ยไปรอบนี้ 12 วันอ่ะบวกไปอีก 20 วัน ให้คุณไปใช้เว็บไซต์หรือแอป Visa Calculator นะคะ อันเนี้ย มันจะ calculate ให้คุณเสร็จเลยว่าอ่ะรอบนี้รอบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปุ๊บมันจะขึ้นตัวแดง คุณก็จะรู้แล้วว่าอ๋อไม่ได้ คุณจะต้องอยู่ในไม่ให้ overstay เนี่ยมันจะขึ้นเป็นสี